เสียงประชาสัมพันธ์จากสมาคมชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้มาออกบูธเพื่อที่จะนะครับแจ้งให้พี่น้องชาวภาคอีสานได้ทราบว่านะครับสมาคมชาวศรีสะเกษเรานะครับ จัดรถทัวร์นะครับรถบัสแอร์1คันนะครับ บริการฟรีให้กับพี่น้องชาวภาคอีสานนะครับ ที่ยังจองตั๋วรถไม่ได้นะครับ บริการฟรีนะครับ โดยรถจะออกในวันที่ 11 เมษายนนะครับเวลานะครับประมาณ1 ทุ่มนะครับ ที่โรบินสันบอวินนะครับ ถ้าท่านที่ทำงานอยู่นะครับที่มาบยางพรแห่งนี้นะครับ ยังจองตั๋วรถกลับบ้านไม่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะไปกับพวกเราได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ โดยสมาคมชาวศรีสะเกษนะครับ เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ รถเป็นรถบัสแอร์นะครับจำนวน 40 ที่นั่ง 1 คันนะครับเส้นทางสัตหีบบ่อวิน แล้วก็ปลายทางที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านใดที่ต้องการจะกลับนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับ ในวันที่ 11 นะครับ เท่านั้นนะครับ 11 เมษายนนะครับไปขาเดียวนะครับขากลับท่านก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากสมาคมชาวศรีสะเกษนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์เราจัดรถบัสแอร์1คันนะครับ ให้กับพี่น้องชาวอีสานนะครับ ตามเส้นทางนะครับโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับ สามารถจะลงทะเบียนร่วมเดินทางกับเราได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับรถออกในวันที่ 11 เมษายนนะครับมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านที่ทำงานอยู่มาบยางพรได้รับทราบนะครับว่ามีรถนะครับให้กับท่านในการเดินทางกลับปลายทางคือจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยสมาคมชาวศรีสะเกษเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับ โครงการนี้เกิดขึ้นจริงนะครับและเป็นปีแรกเป็นครั้งแรกของสมาคมชาวศรีสะเกษในการทำกิจกรรมโครงการสาธารณกุศลให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ท่านสามารถที่จะมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สามารถที่ add ไลน์ตามQR code ที่ป้ายได้นะครับ หรือว่าต้องการจะไปแจ้งเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ต้องการที่จะเดินทางกลับในวันที่ 11 นะครับ บริการฟรีนะครับ จากสมาคมชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ รถบัสแอร์จำนวน 40 ที่นั่ง1คันนะครับ ในการเดินทางกลับนะครับในช่วงสงกรานต์ท่านใดที่จองตั๋วรถไม่ได้นะครับ ตอนนี้เรามาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบนะครับ จากสมาคมชาวศรีสะเกษนะครับ ในวันที่ 11 เมษายนนะครับ เวลา 1 ทุ่มนะครับโดยสมาคมชาวศรีสะเกษนะครับท่านที่ต้องการจะเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ